เรื่องของโครงการนี้ที่มามันเป็นยังไงคะ
ที่มาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเบื้องต้นเป็นเรื่องของงานที่เรียกว่าสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะครับ
ค่ะ
เรามีกองทุนหลักประกันสุขภาพที่เรากำหนดงบประมาณสำหรับคนไทยทุกคนในการที่จะมีกิจกรรมที่เรียกว่าสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคก็ทำมาระยะหนึ่งปรากฏว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายว่าเอ๊ะ
อืม
กองทุนหลักประกันสุขภาพเนี่ยเราไปกำหนดเงินที่สร้างเสริมสุขภาพให้กับคนไทยทุกคนได้หรือไม่
ค่ะ
ก็ตีความกันอยู่นานจนกระทั่งท้ายที่สุดคณะกรรมการกฤษฎีการวมถึงครม.เนี่ยก็ได้มีมตินะครับแล้วก็เห็นชอบหรือว่าเห็นว่าทางกฎหมายเนี่ยกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยสามารถจะกำหนดงบประมาณเพื่อสร้างเสริมสุขภาพให้กับคนไทยทุกคนได้
ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุที่เราจะต้องมาเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยก่อนจะป่วยเนี่ยจริงๆถ้าสร้างเสริมสุขภาพกันดีๆนะครับป้องกันโรคดีๆเนี่ย มันก็ชะลอการเจ็บป่วยหรือว่าลดการเจ็บป่วยที่ร้ายแรง
อืม
ก็ช่วยทำให้ค่าใช้จ่ายที่อาจจะเพิ่มขึ้นหรือว่ากังวลเนี่ยมันอาจจะชะลอตัวลงดังนั้นเมื่อมีความชัดเจนในเชิงกฎหมายแล้วเนี่ยในทางการแพทย์เราเนี่ยก็อยากจะรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอันที่หนึ่งสิทธิที่เรียกว่าสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคเนี่ยเป็นสิทธิของทุกคนนะ
ค่ะ
กับอันที่สอง พี่น้องประชาชนเนี่ยจะบอกเอ๊ะแต่ก่อนก็ไม่เคยรู้เรื่องเลยนะไอ้สิทธิพวกนี้แล้วฉันจะไปรับบริการที่ไหน
ค่ะ
คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพเนี่ยก็พยายามจะหาช่องทางให้มันเข้ารับบริการกันง่ายขึ้น ประกอบกับในช่วงหลังๆเรามีนโยบายในการลดความแออัด ของรัฐบาลเนี่ยนะครับที่ทำมาระยะหนึ่งแล้วก็คิดว่าเราน่าจะใช้ร้านยาที่เรียกว่าร้านยา ชุมชนอบอุ่นที่เรามีอยู่ในระบบเราเนี่ยเป็นพันแห่งเลยเนี่ยนะครับ กับเร็วๆนี้เราก็มีคลินิกพยาบาลที่เรียกว่าคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นจำนวนหลายร้อยแห่งเนี่ยเข้ามาบูรณาการเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึง สิทธิ์ตรงนี้ได้ง่ายขึ้นไหมทีนี้คนอาจจะถามว่าเอ๊ะสิทธิ์สร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคนี่มันคืออะไร
อืม
ถ้าเราคิดง่ายๆเนี่ยถ้าเอาคิดตั้งแต่เด็กเลยนะครับเด็กของเราเมื่อเกิดขึ้นมาเนี่ยเราต้องได้รับวัคซีนเนี่ยกองทุนเนี้ยก็จะไปซื้อวัคซีนมาฉีดให้เด็กทุกคน
ค่ะ
วัคซีนตัวอย่างเช่นป้องกันวัณโรคป้องกันตับอักเสบบีป้องกันคอตีบไอกรนบาดทะยักหัดคางทูมไอกรนหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นเรียกว่าวัคซีนพื้นฐานที่จำเป็น
ค่ะ
เนี่ยเราก็สามารถให้ลูกเด็กทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นท่านจะเป็นลูกข้าราชการลูก ของประกันสังคมท้องถิ่นอะไรสมัยก่อนเราจะตีความกันไม่ใช่หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้แบบ
อืม
ว่าทุกคนเนี่ยต้องได้ละดังนั้นอันตัวนี้ก็จะเป็นสิทธิ์อันหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องการคัดกรองอย่างเช่นเมื่อเราถึงวัยช่วงหนึ่งเราจะต้องคัดกรองเราเป็นเบาหวานความดันมีไหม
อืม
สูงหรือว่าเราสงสัยเรากลัวมะเร็งเราจะมีอะไรที่ป้องกันคัดกรองไว้ก่อนไหมเช่นมะเร็งปากมดลูกมะเร็งลำไส้นะฮะ อย่างนี้เราเรียกว่ากลุ่มคัดกรองก็จะอยู่ในเรียกว่า กลุ่มสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคเช่นกัน
อืม
หรือเราจะมีบริการอื่นๆเช่นอ้าวคุณแม่ที่ตั้งท้องต้องไปฝากครรภ์ก่อนคลอดเนาะ อย่างเงี้ยจริงๆกองทุนเราก็จะไปจ่ายค่าฝากครรภ์ให้ท่าน
อ๋อค่ะ
ครับ
เอ๊ะ
ทุกคนยังไม่ทราบนะครับว่าเอ๊ะผมอยู่ประกันสังคมที่ผมได้ด้วยเหรอได้ฮะจริงๆท่านจะรับเงินประกันสังคมก้อนหนึ่งมาแล้ว10,000
ค่ะ อืม
กว่าบาทที่ท่านได้ทุกครั้งที่มีการตั้งงานท่านก็ยังได้สิทธิ์ตรงนี้เมื่อท่านไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลว่า
อืม
แต่ก่อนเราต้องประชาสัมพันธ์อีก
คือประกันสังคมราชการสวัสดิการอปทอะไรต่างๆใช้ตรงนี้ได้หมดเอาเรียกว่าคนไทยทุกคนใช้ได้หมดใช่ไหมคะ
ถูกต้อง แต่ก่อนมีความไม่ชัดเจนใช่ไหมฮะตอนนี้มันชัดเจนเราก็ต้องรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบว่าอันนี้ได้หมดแม้กระทั่งวิตามินของคนท้องในต่างๆนี่เขาก็แจกนี่ก็ถือว่าใช้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กหรือว่าไม่จะเป็นโฟลิกที่ป้องกันต่างๆหรือแม้กระทั่งการตรวจคัดกรองโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แจกถุงยางแจกยาคุมต่างๆพวกนี้อยู่ในเครือข่ายที่ทุกคนเนี่ยของคนไทยทุกคนต้องได้สิทธิ์ตรงนี้หมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะโอ้โฮเยี่ยมมากเลยค่ะ
ซึ่งก็ คือ ช่องทางที่เราเปิดขึ้นมาใหม่2ช่องทางนี้ก็จะเป็นช่องทางที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปรับบริการได้สะดวกขึ้น
ค่ะ
เช่นร้าน ชุมชนอบอุ่นของเราซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยตอนเราเจ็บป่วยเล็กน้อยเราก็ไปซื้อยาบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ตอนนี้เราจะนำพวกนี้เข้ามาช่วยในการสร้างเสริมสุขภาพ อย่างเช่นเราอาจจะอยากได้ยาคุมใช่ไหมฮะไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลก็ได้ไปร้านยาหรือไปปรึกษาคุณพยาบาลที่เขาเปิดเป็นคลินิกก็สามารถรับบริการได้อย่างนี้เป็นต้น
อืม